หนาวมาแบบนี้ก็คิดอยากตั้งแต่ข้าวหลามสั้นแล้วล่ะ คิดอยากอยู่ซื่อๆก็สิบ่ได้กิน เพราะฉะนั้นเฮาไปเตรียมหาอุปกรณ์กันมาเฮ็ดกันเลย เริ่มต้นด้วยการไปหาไม้ไผ่เบิ่งดูล่ะ ซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือ อันนี้ลุงก็สิไปตัดหามาไว้ให้แล้ว เฮาก็มีหน้าที่ไปเอาซื่อๆพี่น้อง พาไปเบิ่งไม้ไผ่แล้วก็แวะมาทักทายท่าน ซี อี โอ ของเราสะก่อน ออกบ้านแต่ละเทื่อพ้ออันนั้นพ้ออันนี้ก็ตื่นตาตื่นใจอีกไปอีกแบบเด้อล่ะเพิ่นน่ะ นี่ล่ะใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เอาบั้งข้าวหลามมาแล้วเฮาก็มาแวะชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา มาหาเกียปลาเกียไก่สะก่อนจั่งเข้าบ้าน เอาเบิ่งคุณตาอุ้ม ซี อี โอ ของเฮาไปเที่ยวเล่นแล้ว กว่าสิได้คลิปนี้มา กว่าสิได้กินข้าวหลามใช้เวลาตั้งว่าสองมื้อพุ้นเด้เนี่ย เช้ามื้อต่อมาไวขนาดปานว่าตั๋วกัน มาเฮ็ดข้าวหลามกันเลย แช่ในบักถั่ว แช่ข้าวดำ แช่ข้าวขาว จากนั้นเฮามาโคเลให้กัน แล้วก็กรอกใส่บั้งข้าวหลามแบบนี้เลย ตามด้วยตักกะทิใส่แบบนี้เลยเด้อ อยากใส่หยังใส่เข้าไป อยากกินรสชาติใดปรุงเอาเอง ตามด้วยปิดฝา